This objective of the competition was actually to promote the new Linea Mini. This competition happens all across Southeast Asia to all our partners, and then we'll bring all the winners in into Singapore for a Southeast Asia Grand Finals. Both companies put this together in a very short time and did a really high quality event.
สำหรับงาน La Marzocco Linea Mini R Showdown Thailand Edition พวกเราพร้อมมาก ๆ กับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ผมมิสแจ็คกลินลีนะครับ ตัวแทนจาก La Marzocco นะครับ พี่นุ่นนรดานะครับ คุณวิวัฒนานนท์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารบริษัท Bluekoff จำกัด แล้วก็พี่เอภาวินีจันทร์สุขจากบริษัทบอนกาแฟประเทศไทยจำกัดครับ
I love the new Mini R because I mean it looks really amazing. So the key difference is that aesthetically it's different. We put a shot timer above the paddle, redesigned with a smooth touch. And we've also added a floater at the bottom so that you can see whether or not your drip tray is full. And we've also brought in a new steam tip, so you won't have to be afraid of burning yourself anymore.
ชอบฟังก์ชันที่เป็นตั้งค่าโดดเอาค่ะ เขาก็จะตัดอัตโนมัติตามที่เราตั้งค่าเอาไว้
ฟังก์ชัน View by Weight กับตาชั่ง Acaia มันก็สามารถทำให้เราทำงานได้ไวมาก ไปทำอย่างอื่นต่อได้ โดยที่เราไม่ต้องโฟกัสกับการตัดน้ำกลับมา
ตอบโจทย์ครับ สามารถใช้กับกาแฟคั่วหลายระดับได้ครับ เช่นคั่วอ่อน คั่วกลาง และคั่วเข้มในระบบ Pre-Infusion ครับ
กำลังจะเริ่มขึ้นใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ คนแรกของเราที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์กับเรา หมายเลขหนึ่งครับผม คนถัดไปของเราได้แก่หมายเลขสอง หมายเลขสามครับผมคนที่สี่หมายเลขหกที่ห้าของเราได้แก่หมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบหกหมายเลขสิบเจ็ดครับผม และหมายเลขสุดท้าย หมายเลขสิบแปดครับ และนี่คือแปดคนสุดท้ายกับเราขอเสียงปรบมือให้กับทั้งแปดคนด้วยฮะ มิสเตอร์มาริโอของเราสุ่มได้ออเดอร์ที่สี่นะครับผม ใครที่จะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final กับเรา คนคนนั้นได้แก่ สาม สอง หนึ่ง ชี้ครับ ยินดีกับหมายเลขหนึ่งด้วยครับผม เอาละครับ พร้อมไหมครับ สาม สอง หนึ่ง ชี้ครับ เรียบร้อยครับผมยินดีด้วยครับผมกับหมายเลขสามของเราครับ คนที่จะผ่านเข้าสู่รอบถัดไป เรียบร้อยครับผมหมายเลขสิบเอ็ด Three two one หมายเลข สิบเจ็ด นั่นเองนะฮะ
อะไรคือจุดแข็งของตัวเอง
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสมาธิ
อาจจะเป็นการวางแผนในการทำงาน วางแผนว่ามันต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง
ก็ความเร็วและความแม่นยำครับ
คิดว่าตัวเองจะผ่านเข้าถึงรอบ final กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบดีกว่า
ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เรียกว่าทุกคนอย่าพยายามเลยครับ เพราะไงก็สู้ผมไม่ได้
ออเดอร์ที่ได้ไปนะครับผมคือออเดอร์หมายเลขหนึ่งนั่นเองนะฮะใครนะฮะที่จะผ่านเข้าสู่รอบถัดไปกับเราฮะ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยฮะยินดีด้วยครับกับหมายเลขสามของเราครับ คนที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบ final กับเรา เรียบร้อยฮะหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะยินดีกับเขาด้วยนะครับผม ตอนนี้นี่ครับเราเดินทางมาถึงรอบ final กันแล้วนะครับได้แก่หมายเลขสามครับและหมายเลขสิบเจ็ด หนึ่งเดียวเท่านั้นหนึ่งในสองคนนี้ครับและเขาจะเป็นตัวแทนประเทศไทยครับไปแข่งในรอบภูมิภาค Southeast Asia ประเทศสิงคโปร์ และนี่คือวินาทีสำคัญครับ เขาสามารถคว้าแชมป์ในวันนี้ไปครองครับยินดีกับหมายเลขสามครับผม